Thai Herb at Home ชวนเพื่อนๆมาทำขนมใส่ไส้หรือขนมสอดไส้กันค่ะ และมาชมธรรมชาติไปด้วยกันเลยนะคะ ก่อนการเข้าชมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ตอนนี้เข้าไปชมการทำขนมสอดไส้แบบโบราณกันได้แล้วนะคะ Let's go เริ่มแรกค่ะ เข้าสวนไปเอาใบตองกันก่อนนะคะ ไปกันที่สวนกล้วยกันค่ะเพื่อนๆ ได้ประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ หลังจากได้ใบกล้วยตามที่ต้องการแล้วนะคะ ก็จะนำมาตากแดดให้ใบอ่อนลงก่อนค่ะ เวลาห่อใบตองนะคะ จะได้ไม่แตกค่ะช่วงนี้ไปเตรียมปอกมะพร้าวกันนะคะเพื่อนๆ ใช้เหล็กแบบนี้เจาะเอาเปลือกมะพร้าวออกก่อนค่ะ ใช้แรงเยอะมากๆเลยค่ะ การปอกมะพร้าวเนี่ย แต่ละลูกเล่นเอาเหงื่อตกกันเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆเมื่อได้แล้วนะคะ ก็นำไปเฉาะเอาน้ำออกค่ะ แล้วนำเตรียมไปขูดนะคะ เพื่อไปทำไส้ขนมค่ะโอ้ยเกือบลืมไปค่ะเพื่อนๆว่าจะต้องไปเช็คใบตองก่อนนะคะ โดนแดดนานๆจะเหี่ยวไปเยอะเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เลือกๆเอาที่พอใช้ได้ก็โอเคอยู่นะคะ นำใบกล้วยลอกออกจากก้านกล้วยกันค่ะได้ใบตองหรือใบกล้วยแล้วนะคะ ก็เตรียมพับไว้ก่อนเลยค่ะ ได้เวลามาทำไส้ขนมกันแล้วค่ะ นำน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่ในกระทะนะคะ หรือหม้อที่เตรียมไว้ค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ เกลือด้วยค่ะ แล้วเคี่ยวให้น้ำตาลละลายนะคะ ใส่มะพร้าวที่ขูดไว้ลงไปค่ะ ผัดผัดร่วนๆจนน้ำตาลและมะพร้าวเข้ากันได้ดีนะคะ แล้วก็มีลักษณะแบบหนืดๆนะคะ ดูแล้วสามารถปั้นเป็นก้อนได้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จะใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีนะคะ ก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ไปเตรียมแป้งห่อขนมกันต่อค่ะ ใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ ตามด้วยใบเตยแบบเข้มข้นนะคะ เป็นน้ำใบเตยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีน้ำเปล่านะคะ ค่อยๆเทลงไปค่ะ คลุกเคล้ากันพอประมาณนะคะ จะได้ความหนึบความหนืดของแป้งนะคะ ถ้าไม่พอดีก็เติมน้ำเปล่าลงไปได้เรื่อยๆค่ะ จนกว่าแป้งจะหนึบดีก็ใช้ได้ค่ะ ข้อสำคัญเลยก็คืออย่าเทน้ำลงไปหมดนะคะ เพราะอาจจะทำให้แป้งเหลวไม่พอดีค่ะ พอเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ไปเตรียมหน้าขนมกันต่อค่ะเพื่อนๆ ใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ ผสมกับกะทิค่ะ วันนี้มนใช้กะทิสดนะคะ คนไปเรื่อยๆ เติมน้ำตาลทรายขาว แป้งเท้าใหญ่ม่อมลงไปด้วยเลยนะคะ คนไปไม่นานค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ไม่เกิน ห้า นาทีก็ใช้ได้แล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ปิดเตาได้เลยนะคะ ต่อมาเรามาเตรียมปั้นไส้ขนมกันค่ะ มนจะชั่งให้ได้ประมาณ ห้า กรัมนะคะ หรือเพื่อนๆชอบเยอะๆก็ใส่สัก สิบ กรัมก็ได้นะคะ สูตรนี้ไส้จะเหลือเยอะค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆเตรียมไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องปั้นหมดค่ะ เพราะว่าปริมาณแป้งอาจจะไม่พอดีกับตัวของไส้นะคะ เราก็มาปั้นไส้กันนะคะเพื่อนๆ ต่อมาเรามาปั้นแป้งห่อไส้กันค่ะ มนจะชั่งให้ได้ประมาณ สิบ กรัมนะคะ แล้วนำมาแผ่ออกเพื่อใส่ไส้ที่เตรียมไว้ค่ะ โดยเมื่อใส่แล้วนะคะ ก็นำมาคลึงให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะ อย่าลืมโรยแป้งนวลที่เป็นแป้งข้าวเหนียวไว้ในถาดด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ก้อนแป้งที่วางไว้ติดถาดค่ะ ทำจนแป้งห่อหมดนะคะ ถ้าไส้ไม่พอก็ปั้นเพิ่มได้เลยค่ะ
เมื่อห่อแป้งเสร็จแล้วนะคะ ให้ใช้ผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดๆค่ะ คลุมไว้เพื่อไม่ให้แป้งโดนลมนะคะ
ต่อมาเรามาตัดใบตองกันค่ะ จะแบ่งออกเป็นสองขนาดนะคะ คือขนาดใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เซนนะคะ ขนาดเล็กก็ประมาณ สิบสอง เซนค่ะ ตัดให้ปลายแหลมนะคะ แล้วก็ตัดทั้งหัวแล้วก็ทั้งท้ายด้วยนะคะ เล็มๆขอบให้ได้ทรงสักหน่อยค่ะ เมื่อตัดเสร็จก็เช็ดทำความสะอาดก่อนนำไปห่อนะคะเพื่อนๆมาถึงขั้นตอนการห่อค่ะ นำหน้านวลมาประกบกันนะคะ แล้วตักแป้งหน้าขนมลงไปก่อนค่ะ แล้วจึงนำเอาแป้งที่ห่อแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ โปะทับด้วยแป้งหน้าขนมลงไปอีกรอบค่ะแล้วก็ทำการห่อขนมโดยให้ทำฐานเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ จับปลายใบตองพับขึ้นมาทีละข้างค่ะ แล้วก็นำมาบรรจบกันนะคะ จัดทรงให้พอดีค่ะ แล้วนำเอาใบมะพร้าวที่เตรียมไว้มารัดตรงกลางค่ะ โดยใช้ไม้กลัดที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อยึดไม่ให้ใบตองหลุดออกจากใบมะพร้าวค่ะ ตัดใบมะพร้าวให้ได้ขนาดที่ต้องการไม่ยาวเกินไปค่ะ เพื่อนๆที่หาใบมะพร้าวไม่ได้นะคะ ก็ใช้ใบตองแทนได้นะคะ โดยความยาวก็จะประมาณ สามสิบ เซนนะคะ กว้างก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ ถ้ายาวไปตอนเรากลัดเสร็จแล้วเราก็ตัดออกได้นะคะ ทำไปจนเสร็จแล้วค่ะ นำไปเรียงที่รังถึงเพื่อจะนำไปนึ่งกันนะคะ ใส่ใบเตยลงไปประมาณ สามถึงห้า ใบนะคะ เพื่อให้ได้ความหอมจากใบเตยด้วยค่ะ ใช้ไฟอ่อนถึงปานกลางนะคะ นึ่งประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ นำออกมาชิมก่อนการปิดเตาด้วยนะคะ เพื่อนๆว่าไส้ขนมแล้วก็ขนมเนี่ยสุกพอดีหรือเปล่านะคะ มาดูหน้าตาหลังจากนึ่งเสร็จกันค่ะเพื่อนๆ หอมมากๆเลยนะคะ สำหรับปริมาณวัตถุดิบใส่ไว้ให้ที่คำอธิบายแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันนะคะเพื่อนๆ ว้าว น่าทานที่สุด นี่นะคะ ก็จะใช้ช้อนตักแบบนี้เลย แล้วเราก็จะเห็นไส้เขานะคะ มา มากินกัน
อืม สูตรนี้บอกเลยว่าหวานน้อยนะคะ อืม แป้งนุ่มมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบแป้งที่คลุมอยู่ที่เป็นสีขาวๆนะคะ หวานอีกหน่อยนึงก็เพิ่มน้ำตาลได้นะคะเพื่อนแต่สูตรนี้คือเป็นสูตรที่ มันๆนะคะ จะมีความหวานน้อยมากเลยนะคะ อืม อร่อยค่ะ ยิ่งได้ทานร้อนๆนะคะ อืม ดีมากเลยค่ะ เกลี้ยงอย่างรวดเร็วนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับการทำขนมใส่ไส้หรือขนมสอดไส้นะคะ ก็โอ้โห รู้สึกถึงความ มีความอดทนกับการทำขนมไทยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามีหลากหลายขั้นตอน แล้วก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นกันไปในคลิปแล้วนะคะ บอกเลยว่ารู้สึกถึงความอดทนนะคะ ที่เราได้ความประณีตของขนมที่เราทำออกมานั่นเองนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe นะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย See you again next time นะคะ บ๊ายบาย